เลยเตรียมบอกคนเก่าคือคมสั่นพอของลูก พี่น้องเอ้ย งามตานี้จากแล้วเสี่ยกำพลจุกคนล่วงพี่น้อง ก็เลยได้ป่วยปีมาเลยตนเสี่ยกำพลแต่น้อพี่น้อง
คนสั่งน้ำหนาวว่าบากขี้ยาขี้เหล้าเกิดเป็นมือมีแต่เมา คนเราจนว่าลึงหู ผู้สาวบ่มักเขาสั่งสั่งคอยกะหู ชีวิตเป็นอยู่ ละบ้านเมาเศร้าเมาเย็น บ้านใดมีงาน เขามีการกินเหล้าคอยก็ไปนั่งเฝ้า เมามัวให้คนเห็น น้ำบ่เคยอาบไผมาใกล้ก็ถูกกินเหม็น ประเภทเศร้าบ่คือบ่เส้นอาเรายังเห็นของกินของม่วน เมาได้เมาดีเยอะขอเอาดีกรีเป็นหลัก คำที่คอยมัก คือคนเอิ้นมักขี้เหล้า ลูกเมียบ่มีก็ย้อนจังสี่ไผสีมาเอา เมาเป็นหมูมาเกียกที่เท่าว่า เมาอยู่ใต้ตลาด ผู้ยิ่งเมื่อบานมีเมียเฮาเว้าน้ำพุเดียว สาวบ่แลเลียว กะสร้างกะสร้างกะสร้าง ชีวิตเกิดมาอยู่ตามภาษาของคนทางทางขอจูบปากแก้วบางบาง บ่สมแก้มนางดอกเด้อขี้เมา
เอ้ย จะสิให้เห็นหยังดอก จูบตะแก้วเด้อก็เพี้ยน จูบปากเพี้ยนได้เพียง
คนเขามวนเขาชื่นเจ้าของสิว่าห้องมาให้
เออ เมาไปเลย
เมาได้เมาดีขอเอาดีกรีเป็นหลัก คำที่คอยมัก คือคนเอิ้นมักขี้เหล้า ลูกเมียบ่มีละก็ย้อนจังสี่ไปสิมาเอาเมาเป็นหมู่มาเปียกขี้เทา เมาอยู่ใต้ตาราง ผู้ยิ่งเมืดบานมีแม่เฮาเว้าน้ำพุเดียว สาวบอแลเลียว กะสร้างกะสร้างกะสร้าง ชีวิตเกิดมาละยตำภาษาของก้นทางทาง พอจูบปากแก้ววางวางพอส่งแก้มนาง ดอกเด้อ ขี้เมา
เมาไปเลยเพี้ยน เพี้ยนเอ้ยเดือดหำกูหามเลย เออ
เดี๋ยวพอคนมาเศร้าเปลี่ยนเราแล้วเนาะ
เออ
กินน้ำอะไรมาหมดน้ำอะไร
เฮ้ย
แคน
บักหาหมอแค้นมึงเสียเป่าบ่เป่า มั่วจะไปหาสีหางเคียงมันบักปอบ
คิดฮอดเมียเสียหลักแล้ว โอ้ คิดฮอดเมียเสียหลักแนวแนวจะของนี่มันโง่ อาการปวดจนปอมโส สงสารโตกระพองนั่นกินเขาก็บ่ลง ป่วยปั่นได้ก็ต้องกง เล่าข่าวเสียสลาย ลูกผู้ชายคือกำพ้นในมากคนมาผิดแล้ว อย่างต่อก็
แนวหักเขา
แนวมาเข้าเลยเก็บซ้ำเขานี้ไป บ่ได้สั่งซ้ำน้ำตามาขีลาย
ก่อนแล้ว
สร้างไหล ย่อยดอกยาวโยม เฮ้ เฮ้ นา
ไอ้ลูกพี่กูลงได้เสย
โอ้ย บ้านพ่อสติพาฟอนใส่ให้นั่น
โอ้ฟอนมันไห้มวนกูฟอนใส่กันตัว
โอ้ย
ว่าแล้ว
ไก่ไก่ไก่บอกไก่ไก่เอ้ย
ง่วย
บอก
โอ้กูบอกจักเทียแล้วหัวหน้า
ว่า
งามให้นะยาเบะยาเบะยาเบะ
เออบอกไป
กูเบลแล้วมันเป็นหยัง
แต่บ่เบะก็บ่เป็นตาเบิ่งอยู่
เออบอกไป
โอ้
โอ้ยเอาละ
มันเป็นแต่มึงแม่มึงเตะ มังนางมังหันกูยางมานี่นี่
เฮ้ย
พานลานขา ลานไม่เยนิด นั่นลานฝ่าเหลี่ยมนี่
อืม
ซุยเขามาข่างหนองอะวะ เรายังย่องกูอยู่เลย
ย่องไว้ยังไงลูกพี่
ปาดหัวหน้านก
ยัง
ขนาดเจ้าแต่งเป็นขี่ไล่ๆเจ้ายังมีออร่าอยู่เนาะ
ปุย ออล่าโอ้ยสั่งบะเบิงเนี่ยแล้วหนาคือหมาหย่ำปลากระป๋อง
ไอ้ เขต
จะให้เป็นทำนองอยู่
โอ้ยให้เหี่ยว้
โอ ย
เขต
ยังลูกพี่
สาวงามตาทิมอ้ายนี้อีลีบ่ลา
โอ้ย
บอกความจริงเขต
ยังคือปล่อยให้อายอยู่ในสภาพ
โอ้ย
เขาบอกซื่อๆแล้วว่าไปตามฟัง
เบิ้งตัวละลูกพี่เอ้ย สังขารก็ไม่ได้จักป่วยจักตำตายังสิมาถามหาเมียอยู่ดิ นี่เสียกำพล
วางเลย
เสียน่ะก็รู้อยู่แก่ใจเสียดิ โอ้ สุขค่อยๆนั่นก็เสียลมเนาะ ตอนนี้คุณงามตากับป่วย ย้อนติดโรคน้ำเจ้านั่นละ เอาสูบปล่อยแล้วเห็นยัง้
โอ ย
เครียด
มันลิ้นลงแม่มึงวะ ว่าหยังเป็นหยังคือบ่หิ้วใจลูกพี่นะดูเดี๋ยว
โอ้ย หิวใจ
ลูกพี่ครับ ผู้เพราะว่าคุณงามตาเนี่ยเขาไม่ได้มักลูกพี่ดอก
แม่แล้ว
เขาแค่อยากได้เงินน้ำลูกพี่ซื้อๆเบิ้งสารภาพเล่าดูเนี่ยนะ
มันนี่เท่านั้น
สาลู
สารรูป
เอารูปกับภาพกันด้วยกันเนาะบักข้ามึง
เว้ยบักฮานึก
เขียนคนละอย่าง
เบิ้งสารรูปเจ้าของนะครับลูกพี่
มึงเป็นคนท่อง
เออ
จอยกีกซีกแลเอ็นเอ็นเบิ้งกับบ่ได้ครับ
เออ เลนอินพ่อ
ให้อีกแล้ว
โอ้ยบ่ยังกับบอลมันบ่ยองกูก็จังฉากแรกๆแน่นอน
สภาพเสียย่อง
อย่ามาหย่อง
ถ้าคอยออกมาฉากแรกๆมันคือย่องคอยดีอยู่แม่
ไม่
ใหญ่ เออยี่หลา ย่องคอยยัดตั้งแต่คอยบ่ขีดแตกขีดแตน คอยเอามาฉากแรกผมว่าคือบอกอย่างเงี้ย โอ้ยบ่ซัพพอร์ตเขารู้สึกลูกพี่เลยต่อ
บุยซัพพอร์ต
โอ้ยเสียงพูดเองมาเป็นตะหีแหลมเนี่ย
บ่แหลมแต่หน้ากะแหลม
เจอพอดีเลย สวัสดีค่ะเสีย
ไหว้พระอีห่า
เพิ่งทราบข่าวก็รีบมาเลยว่าเสียนะป่วยเป็นไงบ้างคะเสีย ไหวปะคะ
ระดับเสียมันไหวอยู่แล้วแต่เสียงมึงสิไหวหัวปีไม่ว่าอีหา ไอ้เสียงหลายปัดจะของเป็นสาวสังหน่อย ระเบ้ออายุอีปอบห้าสิบแปดปีแล้ว
ว้าย เสีย เพิ่งจะสามสิบต้นๆเองนะคะ
โอ้ย
เร็วพูดกับเสียปลอบใจเสียเข้าไป
เอาละเอาละละไม่ เสี่ยกำพล
วางไหนเสีย
เออเออ
อะ
อย่าดึงคนขี่ตะแลนหนู
วางเอา
เป็นยังคือว่าทักเปียเขามากก็
เสี่ยกำพล อาการเป็นอย่างไรแน่ล่ะกินข้าวกินน้ำเนี่ยเด้อในเมื่อคุณนายงามตาบ่อยู่แล้วกันยังมีกฐินลูกสาวสุดสวยสุดที่รักของเราอย่าทำคนเดเสีย
แม่ล่ะค่ะเสีย เสียต้องกินแนวบำรุงร่างกายกะทินออกมาฝาก ถ้าเสียหายดีแล้วกะทินสิขอกลับมาอยู่น้ำแบบเป็นทางการแทนอีงามตา และทุกอย่างก็สิกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะเสียเนาะ
หุบปาก อีพักเกษตร
โอ๊ยกะทิน
กฐินแมงบ่พี่น้องบัวขาวคือเอิ้นปลาเกษตรเหมือนบาท
ว้าย
แม่ว่าแม่ ปลาเกษตรวะ มึงเอาอย่างมาฝากกู
เอาแนวบำรุงร่างกายกันเสีย
มึงเอามาทางไหนเอากลับไปตั้งต้น และรับเสียกับพบว่าต้องการแบบนี้ มึงจะมาหวังจะปอกลอกมรดกเสียกับมน ถึงกูตายไปกูจะมอบมรดกให้เมียกูแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นคือสาวงามตา
ค่ะ
สาวงามตา มาอายเออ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 
เออเออลูกพี่ลูกพี่เว้าซื่อๆก็ได้บ่ต้องฮอนเสียง
ยังสิคุ้มล่ำอยู่
จากสิฮอดเสียงหายัง
สาวงามตามาอาย ถึงขี้ไล่กะหักนะ
เอาเอา
น้ำก็บ่อาบ
อายนี่บอกเก่งกับเหลี่ยมนางมาหาอาย
โอ
เออ้
ย
แต่งไป
นี่ละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้างตายแต่เจ้าของเป็นผู้กำกับ
นี่ละเขาเอิ้นว่ากรรมความรวยและอิทธิพลมันไม่ได้แน่นอนคือความตายเด้อลูกพี่
เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนอย่าสิหาซ้ำสอนทางเพศ
แมน
มันสิติดโรคแล้วก็เอาไปติดคนที่เจ้านอนน้ำ คุณงามตาต้องมาป่วยติดโรคก็ย้อนลูกพี่นี่แหละครับ
เอาคือจะกูไปเรียนหน่อยปวดสวงเลยมานะ
พระเพิ่นว่าจังสีตัวสู
กูมา
ว่าจังไดว่ามาเด้อ
กัมมุนาวัตติโลโก
สาวบางโพมันโกจริงๆ ทิ้งใจสนิทคิดไปในสิ่งคิดไปในสิ่งเล่า
เฮ้ยโอ้ย
เศร้าเศร้าเศร้า ฟังกูก่อนแน่โอ้ย
บอกบอกไปดูบอกไปดู
กัมมุนาวัตติโลโก
อืม
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สัตว์แมงติ แล้วรับเสียกับผมบ่ปล่อยให้เจ้าของลมเจ้าของตาย
เออบอกไป
กูก็เสียกับพ้นละรับเมืองบัวขาวแล้วเว้ย
แม่แม่ เอ้ย
ผู้ใดที่ปล่อยให้เจ้าของโซปานนี้
แม่นแหละ
กสิพิตสมหนาเวทีที่นอนหลับอยู่นี่ต่อ
เอาป้ามาแล้วนะ
โอ้ย มานอนขักนอนแหน่แท้ บานมาพี่หมอลำมาเสียดมางั้นแต่ มือแรกยังมาเห็ดจักสีนะ
ยัง
ข้าได้อย่างมือแรก
ปฐมปฐม
หมอลำมาสินมาเทิงถม
บ้านผมมาแล้วเสีย
ปาโถมาเถิงศิลป์
ปฐมมาเทิงเสียน
มันก็บอกปีนแม่มันเสือหลับ
โอ้ยว่าปีนพ่อ
มาล่ำมาถมมาเรื่องสินดาบสอมันเตยดีกระดอกกระเดีย อย่ามาหาลงหมาน้อยแบบนี้
แม่น
ว่าเจ้าคนที่สอบขึ้นตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา
โอ้ย โอ้ยบอกเจ้าของตื่นนั่นเปียงปอบทางใส่คนเลย
สภาพว่าเป็นตะตื้นเลย
ตื่นขึ้นมามวนทำกันแน่ว่าเอีย
เย่จังไหนมีแต่แม่ตัวนั้นน่ะ
ว่าไปว่าตื่นมายังก็ปวดเหี่ยวก็
โอ้
ก็
โอ้ย เขาละเสียนสร้างน้อย
ก็ปวดเหี่ยวอีหลี
โอ้ย
โอ้ถ้าเออเดี๋ยวถ้าปวดเหี่ยวถ้าปวดฉี่อีหลี
โอ้ย
โอ้ปวดฉี่เออ
ต้องขี่ทั้งหากเนาะ
แกเป็นตัวถีบเลย
ปวดฉี่อีหลีเนี่ย
โอ้ยบอกเสือบ่ใส่เธอจริงเลยหามือ
โอ้กูเริ่มเสบอก ก็เลยเห็นดากดำนมพวกสก่อนเนาะ
ปอบมึงไอ้เปียกบอกเสือบ่ใส่เด้อ
เอามา เอายังเก่ามาใหญ่
จกหยัง
มุเคย อยากถามพี่น้องหนาเวทีบัวขาวเลย
เออถามไปเลย
ว่าเมียหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำไอ้ผัวกินเต้ โซโลโซไตแล้วมาล่ำยังก็รอกันเดียแท้
จริงๆด้วย
โอ้ยมันไม่ได้มวนขนาดนั้น เตือนขึ้นมา
เออบอกมันไป
โอ้ยตายแล้วหนา อาจารย์เล่นดนตรีตอนนี้กันเสียงไงบัวจากบาทนะ
ว้าย
บ่แมน
ว้าย
สั้นเนี่ย
อาจารย์ต้าเมียหลายเลยดีๆนะเพียง
เออเต้ยก็ดีเต้ยอะไรพี่ ให้บ่ได้เงิน
ป้าน
มา โอ้ยผู้คอยก็หวังสิ่งเดียวล้าบ่หวังอย่างนอกจากหวังเงินน่ะ
ห้าสิบ เจ็ดสิบ
ค่ะ
ขอคือว่าอะไรอ่ะ
เพิ่งเอาเต้นล่ะ
เก้าสิบ
สาธุเด้อบุญจุหีบารมีจุแตดเจ้าได้ใหญ่
ตื่น ทำไมตื่นงามตาไม่ตายนะพี่ งามตาอะไรตาย
เออ
สาวงามตาสิมาหาบ่มาหากะสร้างทออาย ว่ากูไปตามหาเธอที่ที่รัก